สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ทุกๆท่านนะคะ ในปีใหม่ปีนี้ขอให้เพื่อนๆพี่น้องทุกๆท่าน มีแต่ความสุข มีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ เราจะมามีสุขภาพที่แข็งแรงไปด้วยกันนะคะ เราจะได้ไม่ต้องพึ่งยา อย่างดิฉันเนี่ยห้าสิบแปดแล้วค่ะ ห้าสิบแปดปีกับสองเดือนแล้วค่ะ นะ วันนี้ที่จะแนะนำให้เพื่อนๆ พี่ๆน้องๆ มาออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่ดีเนี่ย จะเน้นตัวนี้ค่ะ พุงค่ะ และ เอล เอส เอล เอส ส่วนช่วงสะโพกนะคะ แล้วก็ด้านหลังเนื้อปลิ้นค่ะ ด้านหลังทั้งหมดเนี่ยค่ะ ด้านหลังทั้งหมดแขนด้วย ได้แขนที่กระชับ แขนเล็กนะคะ นะ แล้วก็จริงๆการออกกำลังกายเนี่ย เราได้ทุกส่วนของร่างกายอยู่แล้ว เพราะว่าเหงื่อเราอาจจะออกทั้งตัว เพราะเราได้ขยับ เราได้ขยับร่างกาย ก็เท่ากับการออกกำลังกายอยู่แล้ว แต่เราเน้นสัดส่วนที่สวยงามด้วย เราก็ท่าอย่างที่บอกนะในเนี้ย เน้นพุง เน้น เอล เอส นะ นะ ถ้าท่านเพื่อนๆท่านที่ ดูแล้ว เออ ดีมีประโยชน์นะ ก็มาออกกำลังกายด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะจ๊ะ มาค่ะ ท่าแรกเลยนะคะ อันเนี้ยท่าเนี้ยเราจะได้ เอล เอส ต้นแขน จับเนี่ยค่ะ เราเหวี่ยงไปแบบ เหวี่ยงมาข้างหลัง เมียข้างๆเยอะเลยนะจ๊ะ เราเริ่มเลยนะ ท่านี้จะสองนาทีค่ะ ข้างละหนึ่งนาทีนะจ๊ะ หลังตรงไว้นะจ๊ะ หลังอย่าค่อมนะจ๊ะ เราก็เริ่มจากท่าสบายๆก่อน เกร็งหน้าท้องด้วยจ้ะ ไปเรื่อยๆก่อน ท่าต่อไป นอนคว่ำค่ะ ท่านี้จะได้ส่วนนี้ค่ะได้ เอ แอล เอส กับสะโพกที่สวยงามนะคะรับกัน บิดค่ะ สองนาทีเช่นกันนะจ๊ะ ให้สะโพกแตะถึงพื้นเลยนะจ๊ะ นี่ค่ะ บิดให้สะโพกแตะถึงพื้น จ้ะได้แล้วค่ะ ท่าต่อไปนะจ๊ะ เนี่ยค่ะ วางหัวไหล่ให้ตรงกัน เท้าเอว ให้เป็นแนวเดียวกันนะจ๊ะ ยกขึ้น ยกลง ยกขึ้นค่ะ หนึ่งนาทีจ้ะ ไปเรื่อยๆนะคะ จ้ะ ได้แล้วค่ะ อีกข้างหนึ่งจ้ะ หนึ่งนาทีเช่นกัน ต้องจับ เท้าเอวไว้ สะโพกให้ลงแตะพื้นเลยนะคะ เกร็งด้วยยิ่งดีเลยค่ะ ค่อยๆทำไป ได้แล้วค่ะ ท่าต่อไป ท่านี้จะได้เน้น หน้าท้องช่วงล่างค่ะ หน้าท้องช่วงล่างจะได้เต็มๆเลยนะคะ หนึ่งนาทีนะจ๊ะ ยกขึ้นค่ะ ยกลง ยกลงอย่าให้โดนพื้นนะจ๊ะ มันจะเกร็งส่วนนี้ค่ะ ส่วนล่างค่ะ ท้องเล็กท้องน้อย ช่วงบนต้องติดพื้นทั้งหมดนะคะ ทั้งบ่า ทั้ง แผ่นหลังต้องติดพื้นด้วยค่ะ ช่วงนี้จะตึงมากเลยค่ะ ท้องน้อยเนี่ย ค่อยๆ ค่อยๆค่ะเบาๆจ้ะได้แล้วนะแต่จะตึงช่วงนี้จะตึงเลยแหละ นะ ท่าต่อไปก็จะเป็นอย่างนี้ นะคะ เป็นท่านี้ค่ะเนี่ย เบาๆนะคะ ไม่ถึงไม่เป็นไรค่อยๆค่ะ นี่ค่ะ ค่ะอันนี้ก็หนึ่งนาทีพอนะคะเพราะว่าเราจะเมื่อยจากเมื่อกี้แล้วอันนี้เราก็จะทำแค่หนึ่งพอนะ โอเค ท่าต่อไป ท่านี้จะเป็นเดี๋ยวขออนุญาต ท่านี้จะเป็นท่าลด ลดช่วงนี้ค่ะ ขออนุญาตหันหลังให้นะคะ ท่าละหนึ่งนาที ไปเรื่อยๆนะคะ อ่ะ ต่อไป อันนี้แผ่นหลังนะจ๊ะแผ่นหลัง เป็นท่านั่งรถแผ่นหลัง ค่ะต่อไปนะจ๊ะ อันนี้ลดเนื้อปลิ้นด้านข้างค่ะใต้วงค่ะ ได้แล้วค่ะ ท่าต่อไปหันเห็นเห็นด้านข้าง นี่ค่ะ นี่ค่ะ ยืดให้สุดเลยนะคะ แล้วก็เกร็งหน้าท้อง จะได้ทั้งด้านข้างได้ทั้งต้นแขนที่กระชับ ได้หน้าท้องได้พุงยุบด้วยค่ะพุงยุบ ได้แล้วค่ะนะคะ เป็นไงบ้างคะ เราพยายามออกทุกวันนะคะถ้าไม่มีเวลาก็ช่วง ช่วงเย็นก็ได้นะคะ นะ หรือว่าถ้ามีเวลาไม่มีเวลาออกเลยเนี่ยก็วันเว้นวันได้ค่ะ จะได้มามีสุขภาพที่ดีไปด้วยกัน สำหรับวันนี้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ